จากแม็กฟิชสู่ความอร่อยใหม่สไตล์ญี่ปุ่นเมนไทโกะฟิชเบอร์เกอร์เนื้อปลาอลาสก้าพอลล็อกชุ่มฉ่ำด้วยซอสเมนไทโกะผสมสาหร่ายเอาใจคนรักปลาเริ่มต้นเพียงชุดละ เก้าสิบเก้า บาทถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่แมคโดนัลล์
วันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสมพร
อย่างเราพี่นี่ได้เท่าไหร่
สามแสนห้าพี่ อุ้ย ท่าน มาทำไมคะ
ก็เอามาค้ำไง
ไม่ต้องค้ำ
แต่เครดิตผมไม่ดีนะ
คุยได้
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องค้ำ
สวัสดีครับ
โชคดีพี่
เงินติดล้อ เร็วง่ายให้บัตรด้วยดูดิ
ใหม่ Samsung Galaxy สี่ Flip สี่ พบมุมแมวใหม่ มุมมองใหม่ Flex เท่านั้นที่ทำได้ Samsung Galaxy สี่ Flip สี่
ขอต้อนรับคุณปู่กับเมนูไก่ทอดซอสพะแนง
จะเคี้ยวไหวไหมนะ
ครีมติดฟันปลอมโพลีเดนเพิ่มแรงกัดและเพิ่มประสิทธิภาพการบดเคี้ยวได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์โฉมใหม่ครีมติดฟันปลอมโพลีเดน
ดูขับรถกินที่
เฮ้ย เลิกกินที่ แล้วเปลี่ยนมากินนี่เหอะขนมปังก็นุ่มหมูหยองก็เยอะน้ำสลัดก็ดี
ขนมปังหมูหยองน้ำสลัดต้องโกเบตนะครับอิ่มคุ้มเต็มคำกินได้ทุกที่
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอมถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ
อร่อย
การันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
กว่าห้าทศวรรษสมบูรณ์โภชนา
เสียอารมณ์ไอ้น้อง
มีสำรองไว้พร้อมใจตลอดเวลา
มาต่อ
ก๊าซหุงต้ม พี ที ไฟแรงเต็มแม็กซ์
ใช้ฮาพิก Power Plus ทรี in วัน สูตรเข้มข้นจัดการคราบติดแน่นฆ่าเชื้อโรค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คุ้มกว่าถึง ห้า เท่า
จัดหนักแจกใหญ่ซ่าสะใจยิ่งกว่าเดิมลุ้นซ่าสองต่อกับแฟนต้าและสไปซ์สนุกกับของรางวัลสุดซ่าว้าวซ่ากับรางวัลใหญ่โอราคูแคทรวมมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาทแค่ส่งรหัสใต้ฝาแฟนต้าและสไปซ์ที่ร่วมรายการที่ ไลน์ แอดโคคาโคล่าวันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ในช่วงวัย ห้าสิบ ผมยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ท้าทายไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพหมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล ผมเลือก Elite Health Plus
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซันแวเล่กัดว้าวอร่อยเวอร์ แก๊สหมดกดสั่งเวอร์แก๊สเท่านั้น D Health Plus และ Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
สิบนาฬิกาห้า